ยอดเนื้อปลาขาวๆ ครับ เดือดปุดๆ เดือดปุดๆ ซดน้ำร้อนๆ ชื่นใจ จ๋างส้มจ๋างเก็ม แล้วแต่ความชอบเลยเนาะพี่น้อง นี่ครับ ต้มหัวป๋า ซดน้ำร้อนๆ เดือดปุดๆ สุดยอดครับ นี่ครับ สุกเรียบร้อยครับ ต้มหัวป๋าเฮา
ชัว
นี่ครับ ก็ตัวส้มๆ หวานๆ เหมาะเด็ดขาดครับ ใส่ตับตวย ใส่ไส้อ่อนตวย ตับอ่อน ไส้อ่อนป๋า สุดยอดครับ เดี๋ยวมากิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนของการสุบพี่น้อง ก๋นครับ ก๋นก้อยป๋า